ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนสตีฟจอมป่วน ไปดูกันเลยว่าจะป่วนขนาดไหน เฮ้ย สวัสดีแก๊ส เฮ้ย นี่นายทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย นายไม่ใช่เพื่อนฉันแน่ๆแก๊สคนนั้นมันหายไปไหนออกไปเลย สมน้ำหน้าตลกชะมัดเลยอ่ะ Enderman โดนแล้ว เฮ้ย เจ้า skeleton นี้มันหลับสบายจริงๆเลยนะ เราไปดูคนอื่นกันดีกว่า โอ้ย ซอมบี้ท่าทางจะอยากจะ flip ขวดน้ำนะ ว้าว เก่งมาก ฮ่า เก่งได้แค่นี้เหรอ ลองดูของฉันหน่อยไหมล่ะ เป็นยังไงล่ะ โอ้โหขิงกันไม่เบาเลย การ flip ขวดน้ำเนี่ย มันจะมียากอะไร ระหว่างที่ทุกคนนั้นกำลังสนุกเพลิดเพลินกับการเล่นกันในห้อง และแล้วก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งเข้ามา
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสตีฟนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับไอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
เฮ้ย นี่มันอะไรกันน่ะ นี่นายรู้ไหมอ่ะ ฮะเยลเลคุง
อ่ะ ไม่นะ
แต่ฉันไปสอบถามเองว่ามันคืออะไรกันแน่ เน่นายมาทำไมอะฮะ เจ้าสตีฟโจเนีย นี่ skeleton ไหนนายบอกว่าจะเป็นแค่สอบถามไง แล้วนายไปทำหน้าหลอกเด็กสตีฟดูเนี่ยนี่ทำไมเนี่ยเดี๋ยวก็โดนคุณครูว่าหรอก อืม ก็คงต้องเป็นฉันสินะ อ๋อ ฉันคิดออกแล้วต้องทำยังไงให้เด็กสตีฟนี่อยู่แบบสงบ พวกนายรอดูผลงานของฉันได้เลย หนูน้อย รอดูนี่นะ หนึ่ง สอง สาม เป็นไงล่ะ น่ารักใช่ไหม น่ารักมากเลยเหรอ น่ากลัวชะมัดเลย ฮ่า <laughs> สมน้ำหน้าจะซอมบี้ขี้อวดดีนะ นายคนต่อไปเลยสิ Enderman ฮะ ฉันเหรอ ได้สิ จัดให้ฉันชอบเลย เด็กสตีฟเนี่ย เฮ้ยหนูน้อย วันนี้ฉันมีของเล่นพิเศษมาให้ดูด้วยแหละ นี่ ฉันจะทำให้ดูนะ เป็นยังไงล่ะ อ่ะ อ่ะ เฮ้ย นี่อะไรของนายเนี่ย ไม่ได้เรื่องเลย ต้องดูฉันดีกว่า เฮ้ย สวัสดีเจ้าหนูน้อย ลงมาตรงนี้สิ เดี๋ยวฉันจะเป็นที่เด้งดึงให้เธอเอง ลองกระโดดดูนะ อู้สนุกจังเลยอะครับ สนุกจังเลย สนุกจังเลยอะอะ สมน้ำหน้าเจ้าเด็กป่วน เฮ้ย หนู หนูสตีฟ โอ้ย ฉันจะโดนคุณครูตีไหมเนี่ย Oh my god oh no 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 ของจริงอะทีเนี้ยทำยังไงดีทุกคน วิ่ง เออ และแล้วห้องเรียนก็ระเบิด เป็นโกโก้ครันช์หรือเปล่านะ โอ้ดำปิดปีเลย
เอาล่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราด้วยนะไว้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเลยนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย